ขาวๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวรัตน์สิพาพี่น้องมาเลาะป่าหาหน่อไม้คือเก่าเนาะค่ะ บัดดีข้อยก็มานำ มากับบ่าวต้นบ่าวกรคือเก่าค่ะ แต่ว่าเพิ่นเข้าไปอีกข้างหนึ่งเนาะ ไปค่ะพี่น้อง วันนี้ไปเลาะนำกันค่ะว่าสิหมานบ่ค่ะ ไปลูกดิ ไป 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 ไปเลย ไป ไปลุยต่อเฮามา ไปค่ะพี่น้อง ไปเลาะนำสาวรัตน์ต่อค่ะพี่น้อง ฝนเพิ่นเพิ่งสิตกเนาะ ตกกะทิ้งไปหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮามาเลาะเบิ่งว่าเพิ่นสิขึ้นบ่ เพิ่นขึ้น อ้าว พี่น้องเนาะ เต่าดินค่ะพี่น้อง กำลังโผล่นี่ นี่อีกอันหนึ่งเนาะ ว้าว เฮาว่าแม่นบ่นี่ อันนี้ งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ค่ะ งามอยู่ นางดินอีกอันหนึ่งพี่น้อง ว้าว โอ้ ขอบคุณค่ะ มาค่ะ นางดินอีกแล้ว นี่ก็สี่อัน โอ้ เหลืองอร่ามเลยพี่น้อง โอ้ อันนี้ก็สิขออนุญาตใส่มีดเด้อพี่น้อง มันก็สิมีอีกหน่อหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นเต่า เต่าเพิ่นเพิ่งสิขึ้นก็มีค่ะ ซ้อนๆ กันเลย ใส่มีดเนาะค่ะพี่น้องนี่ ถ้าเฮาใส่เสียมนี่คือสิ ตัวบนเพิ่นก็คือสิเละค่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง นี่อีกหน่อหนึ่งเนาะ มันกำลังพ่นขึ้น ข้างในเพิ่นพี่น้อง พ้ออยู่ค่ะพี่น้อง พ้ออยู่ พ้ออยู่ เพิ่นกำลังโผล่ โอ้ อยู่พี้ก็มีค่ะพี่น้อง แต่ว่าเคลียร์ไปเมื่อกี้นี่พ้อนางดินค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮาสิเอาได้จั่งใดเนาะ เพิ่นหนีบแฮง หน่อใหญ่ๆ อยู่บนๆ แล้วก็มีหน่อน้อยอยู่ข้างล่าง เป็นนางดินกำลังเคลียร์ บ่ฮู้ว่าออกจากหม่องนี้บ่เนาะพี่น้องเพิ่น เอ้า พี่น้อง มีหน่ออีกค่ะนี่ แล้วเรามาแม่นพ้อแต่แค่สองอันนี้ เพิ่นมีนางดินอีกอยู่พี่น้องนี่ข้างใน ปาด หมานแล้ว หมานแล้ว ตามหน่อเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าหน่อใหญ่นี่ต้องเอาออกให้ได้ก่อนเนาะ ใส่เสียมก่อน มันหนีบเนาะ เสียมเฮาเข้าบ่ได้ หน่องามๆ โอ้ เสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย ที่คับแคบเอาบ่ได้พี่น้อง เฮาก็สิได้น้อยๆ ปาดพี่น้องพี่ ขึ้นอยู่คือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นเต่าเนาะ เต่ากำลังเริ่มออกเต็มเลยค่ะ อันนี้กอเดียวเลยค่ะพี่น้องเนี่ย อันนั้นใหญ่แน่ แต่ว่าฮอยคนสับไปแล้วมันก็มีอยู่ เต็มเลยค่ะพี่น้อง เอาพี่น้อง นี่นางดินก็มีค่ะนี่ หมานแล้วพี่น้อง มีนางดินนำค่ะพี่น้อง แล้วเราสิใส่มีดเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันน่ะเป็นกอที่เขายาก หน่อใหญ่ๆ นี่ เห็นแต่ตอมันเพิ่นเอาไปหมดแล้วพี่น้อง สาวรัตน์มาพ้อแต่เต่า แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ต้มน้ำพริกได้คือกันค่ะ นี่ก็เต่าค่ะพี่น้อง สับขูดหาก่อนพี่น้อง พุ้นเด้อพี่น้อง อีกหน่อหนึ่งค่ะ หน่อใหญ่ๆ เลยอยู่เทิงๆ พุ้น อ้าว ออกเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ก็แหนงขึ้นกอเพิ่นเนาะพี่น้อง เกี่ยวจักหน่อยแค่นางดินเป็นโพน ฝนตกมือ โอ้ อันนี้ก็กำลังโผล่ค่ะพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์วงของพี่น้อง โอ้ย มีสองหน่อพี่น้อง โอ้ย อยู่ข้างล่างก็มีอีกนี่ ซ้อนกันเลยพี่น้อง เห็นบ่คะนี่ ซ้อนกันเลย สามเลย นี่ สามหน่อเลยพี่น้อง ค่ะ สามหน่อเลยพี่น้อง มันกำลังขึ้น อีกหน่อหนึ่ง อุ้ย มีอยู่พี่น้อง พุ่น สามสี่เลย ว้าย ซ้อนกันอยู่สี่หน่อเลย นี่คือเพิ่นกำลังออกนะ โอ้ย น้อยๆ นางดิน นี่อยู่ในนี่เพิ่นก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน่อเพิ่นเด้อพี่น้อง หน่อหนึ่งอยู่ข้างในในพี่ ห้าหน่อค่ะพี่น้อง สามหน่องามๆ เลยค่ะพี่น้อง หน่อนางดินค่ะ นี่ อันนี้กำลังโผล่ขาวๆ พี่น้อง หน่องามๆ เลยค่ะ เด้อค่ะพี่น้อง อีกหน่อหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง หน่อนางดินหมานค่ะพี่น้อง สารัตตามล่าหน่อนางดินเด้อมื้อนี้พี่น้อง หน่อขึ้นกอบ่มีค่ะ ฝนนั่นบ่แฮงทางนี้ พอซุ่มๆ นางดินเพิ่นกำลังออกดีๆ ค่ะ มันจะต้มแซ่บบ่ค่ะ ไปเด้อบัดพี่น้อง สารัตสิออกจากป่า ไปหาบ่าวต้นบ่าวกรเนาะค่ะ ฮ้อน น้ำก็หมดแล้วพี่น้อง ตรงนี้แดดฮ้อนแฮง พุ้นน่ะ ดูท้องฟ้าพุ้นน่ะพี่น้อง สีครามเลยค่ะ โอ้ บัดดี้เพิ่นมานอนถ่าพอแฮงแล้ว อาปากเซเวอยู่ ลูกเด็ก มันได้เต็มตาหรือบ่สองบ่าวนี่พี่น้อง ไปส่องเบิ่ง โอ้ หิวนะ คุณสองบ่าวเพิ่นนั่งถ่าแล้วไปเบิ่งค่ะพี่น้อง ไปดูผลงาน โอ้ย เอา
ขาว
สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่ทันได้พ้อกันเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ ลงรถได้กับบูปลาเลยพี่น้อง
ต่างคนต่างบูเลยพี่น้อง
ที่
มีแต่ขาว
มามีแต่ขาวๆ มื้อนี้ล่านางดินเด้อพี่น้อง
บ่แม่นหยังดอกเนาะ เกินก้อนนะเขาเจ้า
เฮาบ่ทันเพิ่นติ
เฮาบ่ทันเพิ่น
ของบ่าวต้นบ่าวกรเนาะ นี่ของสารัตกับพี่น้องนี่ ถ้าได้ก็ล่านางดินคือกันกับพี่น้องนี่ คุกเข่าอยู่ผู้เดียว อันก็สิอันงุกๆ งากๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งอัน <laughs> หาลางเทื่อก็เสียมไปฟาดเอากล้อง <laughs>
มันเป็นหยังดอกมันก็สิลบทันอยู่ดอก
ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เดี๋ยวสิพามาบุกใหม่ค่ะพี่น้องให้ฝนลงกว่านี้กันตอนนี้ก็ฝนก็บ่มาหลายมื้อแล้วบ่มีอันน้อยใหญ่ๆขึ้นกอให้ได้เก็บเนาะพี่น้อง เอามาลานั่งดินกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเฮ้า เบียดเอ็มเซียมเลยเมียบานกัน
สวยเนาะ